ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Devil Time กับหลังเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ออกไปพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์ สี่ ประตูต่อ สาม ในรอบก่อนรองชนะเลิศคาราบาวครับ ก่อนเริ่มเกมรูเบน อโมริมได้ตัดชื่อของมาคัส แรชฟอร์ดออกจากทีมในวันแข่งเป็นครั้งที่ สอง ในรอบสัปดาห์แรชฟอร์ดไม่ได้ถูกพบเห็นกับคนอื่นๆ ในทีมที่ออกเดินทางจากสถานีรถไฟสต็อกพอร์ตในวันพุธ และหลังจากทีมยูไนเต็ดเดินทางถึงสนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมสโมสรยืนยันว่าการขาดหายไปของเขา ยังคงเป็นการตัดสินใจเรื่องการเลือกทีมอีกครั้ง ส่วนในรายของการ์นาโช่ที่ถูกตัดชื่อออกจากทีมในเกมดาร์บี้ที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์กลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนี้ ในเกมนี้มาไทเดลิสไม่อยู่ในทีม แต่ยูไนเต็ดยืนยันว่ากองหลังตัวกลางมีอาการป่วย รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผู้รักษาประตูเป็นอันไทบายินเดีย เซนเตอร์ฝั่งขวาเป็นเลนี่โยโร ฝั่งซ้ายเป็นลิซันโดมาติเนส ส่วนตรงกลางเป็นวิกตอร์ลินเดเลฟ ตรงกลางเป็นอูกาเต้จับคู่กับอีริกเซน วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นมัสตราวี ฝั่งซ้ายเป็นดาโล สามตัวรุกเป็นฮอยลุน บรูโน่ และแอนโทนี ส่วนในฝั่งของสเปอร์ส่งชุดใหญ่ลงสนาม ขาดเพียงแต่จอห์นสันเท่านั้น เริ่มเกมยูไนเต็ดตกเป็นฝ่ายตามหลังตั้งแต่เนิ่นๆ หลังอันไทบายินเดียทำพลาดในการรับมือการยิงไกลของเปโดรปอโรและโดมินิกโซเลงกี้ซัดเข้าประตู สเปอร์ยิงประตูที่ สอง ได้เร็วในครึ่งหลัง เมื่อการเคลียร์บอลของลิซันโดมาติเนสตกมาถึงคูลูเซฟสกี้และเขาซัดบอลเข้าประตูจากระยะ แปด หลา เจ็ด นาทีต่อมาโซเลงกี้ทำประตูได้อีก ด้วยการจบสกอร์อย่างชาญฉลาด ก่อนเฟเซอร์ฟอสเตอร์จะทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงทำให้ยูไนเต็ดกลับมาสู่เกมอีกครั้ง จากประตูของโจชัวเซ็กซีและอามัด ต่อมาซงฮึนมินยิงประตูได้จากลูกเตะมุม ก่อนที่จอห์นนี่อีแวนจะยิงประตูตีเสมอ สี่ ประตูต่อ สาม ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ และจบไปด้วยสกอร์นี้ แกรี่เนวิลอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวถึงอันไทบายินเนียว่าควรจะทำได้ดีกว่านี้สำหรับประตูแรกของท็อตแนมฮอสเปอร์ เนวิลกล่าวว่าเรารู้ว่าโปโรสามารถยิงจากระยะไกลได้ แต่ผมต้องดูอีกครั้งจากมุมมองของผู้รักษาประตู พวกเขายกบอลกลับมาให้ปอโรที่ลองยิงดู และผู้รักษาประตูเขาต้องปัดบอลออกไปให้ไกล เขาไม่สามารถปัดบอลกลับเข้าเขตอันตรายได้ คุณอาจโต้แย้งได้ว่ากองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช้าไป พวกเขาไม่ได้วิ่งย้อนกลับมา แต่ในฐานะผู้รักษาประตู คุณต้องแน่ใจว่าบอลออกไปไกล เพื่อเป็นลูกเตะมุม หลังจากจบเกมนี้ยูไนเต็ดต้องเผชิญความกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บอีกครั้ง หลังจากที่วิกตอร์ลินเดเลฟถูกเปลี่ยนออกจากสนามระหว่างการแข่งขัน ก่อนช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก ทีมแพทย์เข้ามาให้การรักษา แต่เขาไม่สามารถเล่นต่อได้ และเขาเดินลงอุโมงค์ไปด้วยความผิดหวัง และจอห์นนี่อีแวนลงมาแทนเขาที่ได้รับบาดเจ็บ ลินเดเลฟต้องทนจากอาการบาดเจ็บมาตลอดทั้งฤดูกาลกับทีมปีศาจแดง โดยเขาต้องรอจนถึงเดือนตุลาคมถึงจะได้ลงสนามนัดแรกให้กับทีมในฤดูกาลนี้ เขาเคยถูกคาดหมายว่าจะต้องออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ แต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เชื่อกันว่าเป็นที่นิ้วเท้าของเขาทำให้ข้อตกลงใดๆที่เป็นไปได้ต้องล้มเลิกไป หลังจากกลับมาลินเดเลฟไม่ค่อยได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก โดยต้องรอจนถึงการแข่งขันฟุตบอลถ้วยถึงจะเป็นโอกาสของเขา สัญญาของลินเดเลฟกับยูไนเต็ดจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และไม่คาดว่าจะมีการขยายสัญญา สำหรับรูเบน อโมริม นี่เป็นผู้เล่นคนที่สองที่ถูกเปลี่ยนออกในช่วงครึ่งแรกเนื่องจากอาการบาดเจ็บ โดยวันอาทิตย์เมสันเมาส์ก็ได้รับบาดเจ็บที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ และยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเมสันเมาส์จะกลับมาลงสนามเมื่อไหร่ และต่อมารูเบน อโมริมได้ชี้จุดที่ต้องแก้สำหรับเกมที่พ่ายให้กับสเปอร์ ในเกมนี้อันไทบายินเดียผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผิดพลาดหลายครั้ง และเมื่อถูกถามว่าบายินเดียยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองหรือไม่ อโมริมตอบว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น เขาต้องมีสมาธิ และเราจะดูเกม เราจะพัฒนาผู้เล่นทุกคนในทีมนี้ เราชนะด้วยกัน เราแพ้ด้วยกัน คุณก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของแต่ละบุคคล แต่มันเป็นเรื่องของทีม เราสามารถชนะได้แม้มีประตูมากมายในเกม ดังนั้นมาโฟกัสที่ตรงนั้นกัน อโมริมรู้สึกว่ายูไนเต็ดขาดการเชื่อมต่อในช่วงต้นครึ่งหลัง เราเจอสถานการณ์เดียวกันในครึ่งแรก ซึ่งคล้ายกับประตูที่ สอง และ สาม ของสเปอร์ และนั่นสร้างความแตกต่าง เราขาดการเชื่อมต่อกันเป็นเวลา แปด นาที มันยากมากที่จะกลับมาจากตรงนั้น แต่จากนั้นพวกเขาก็ทำได้ดี เราเกือบจะตีเสมอได้แล้ว และนั่นอาจสร้างความแตกต่างได้ เพราะเรายังมีเวลาชนะในเกม แต่แล้วประตูที่ สี่ ก็ยากสำหรับเราจริงๆ เราพยายามตอบโต้ แต่สุดท้ายก็ไม่เพียงพอ และเราก็ตกรอบ ถ้าคุณดูเกมโดยไม่นับลูกโยนยาวของสเปอร์ มันยากกับการเล่นกองหลัง ห้า คน เรา pressing สูง ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะ pressing สูงด้วยกองหลัง ห้า คน ผมรู้ว่าคุณเคยดูระบบ และบอกว่ามีกองหลัง ห้า คน แต่มุมมองของผมคือมีกองหลัง สาม คน การขาดการเชื่อมต่อจากเรื่องง่ายๆ คือการเสียประตู จากนั้นเราก็พยายามครองบอลนานขึ้นเพื่อทำให้เกมสงบลง จากนั้นบอลก็ไปอยู่ตรงกลาง เรายังคงเล่นในแบบของเรา แต่เราเสียบอลมากเกินไปในกรอบเขตโทษ ในขณะที่เกมเปิด และเราประมาทในตอนนั้น ลูกโยนยาวทำให้เราเสียประตูที่ สาม จากนั้นเราก็พยายามทำให้สงบลง บุกอีกครั้งและทำได้ สาม ประตู แน่นอนว่าเราเสียประตู เมื่อคุณเสียประตู คุณต้องครองบอลเพื่อทำให้สงบลงและอยู่ในเกม แต่เราทำไม่ได้ และต่อไปคือคะแนนของผู้เล่นจากลักเฮิร์ส อันไทบายินเดีย เริ่มต้นได้ไม่ดีด้วยการป้องกันประตูที่ย่ำแย่ ทำให้โซลันกี้ได้ซ้ำลูกยิงเข้าไปให้สเปอร์นำ พ่ายแพ้ในประตูตัดสินได้ สาม คะแนน เลนี่โยโรแสดงให้เห็นอีกครั้งว่าทำไมยูไนเต็ดถึงลงทุนกับเขาอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความนิ่งของเขาในการครองบอลภายใต้แรงกดดัน ความเป็นผู้ใหญ่เกินวัย สิบเก้า ปีของเขาได้ เจ็ด คะแนน วิกตอร์ ลินเดเลฟ ลงตัวจริงเป็นนัดที่ สี่ ของฤดูกาลและเล่นไม่จบเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ได้ ห้า คะแนน ลิซันโดร มาร์ติเนส เคลียร์บอลไม่ดีทำให้คูลูเซฟสกี้ได้ยิง เพิ่มความได้เปรียบให้กับสเปอร์ในช่วงต้นครึ่งหลัง และแย่ยิ่งกว่านั้นสำหรับประตูที่ สาม ได้ สี่ คะแนน นุสแซ มัสลาวี ควรโดนใบเหลืองก่อนที่จะโดนในที่สุดจากการทำฟาวล์ มีโอกาสที่จะตีเสมอได้ หก คะแนน มานูเอล อูกาเต้ มอบทั้งความนิ่งและความแข็งแกร่งในแดนกลาง ด้วยครึ่งแรกที่ดีที่สุดของเขากับยูไนเต็ด ถูกเปลี่ยนตัวออกเมื่อยูไนเต็ดต้องการประตูได้ เจ็ด คะแนน คริสเตียน อิเล็กเซน การจ่ายบอลของเขาค่อนข้างคลาสสิก และพลาดทำโอกาสทำประตูถึง สอง ครั้งได้ หก คะแนน ดิเอโก้ ดาโล มีความพยายาม แต่ไม่มีความมั่นใจในพื้นที่สุดท้ายได้ ห้า คะแนน บรูโน่ เฟอร์นันเดส มีความประมาทในการครองบอลในตำแหน่งที่ดี แต่สามารถแยกบอลมาให้โจชัวเซิร์กซียิงได้ พยายามทำอะไรบางอย่างอยู่เสมอได้ หก คะแนน อันโตนี่ เปลี่ยนจากปีกมาเป็นเพลย์เมคเกอร์ และไม่ได้ทำให้ยูไนเต็ดเล่นได้ดี การขาดความเร็วของเขาเป็นปัญหาที่ชัดเจน และเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลังได้ สี่ คะแนน รัสมุส ฮอยลุน ถูกดรากูชินประกบ แม้ได้รับการสนับสนุนจากหมายเลข สิบ ทั้งสองคน แต่ทำอะไรไม่ได้ ได้ ห้า คะแนน มาที่ตัวสำรอง จอห์นนี่ อีแวนลงมาในช่วงก่อนพักครึ่ง และเล่นได้ดีขึ้นเมื่อยูไนเต็ดเริ่มบุกได้ หก คะแนน โจชัวเซิร์กซีโหม่งได้ดีแต่ถูกฟอสเตอร์ปัดออกไปทำประตูให้ยูไนเต็ดมีความหวังได้ เจ็ด คะแนน คอบบี้ไมนูเติมพลังให้กับแดนกลาง ในขณะที่ยูไนเต็ดพยายามที่จะกลับมาได้ เจ็ด คะแนน อามัดทำให้ยูไนเต็ดมีความหวังและทำให้ฟอสเตอร์ตกใจด้วยการวิ่งเข้าใส่การเคลียร์บอลของเขาได้ แปด คะแนน การ์นาโช่พยายามทำอะไรบางอย่างแต่ไม่สำเร็จได้ ห้า คะแนน รูเบน อโมริม ไม่ควรหมุนเวียนผู้รักษาประตูสำหรับรอบก่อนรองชนะเลิศ การเปลี่ยนตัวสำหรับช่วงต้นครึ่งหลังเพื่อเน้นเกมรุก และเซิร์กซีอามัดทำประตูได้ได้ หก คะแนน และนัดต่อไปยูไนเต็ดจะพบกับบอร์นมัธในคืนวันอาทิตย์เวลา สามทุ่ม อย่าลืมให้กำลังใจทีมกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Devil Time สวัสดีครับ